แต่เครื่องบนบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เอาไงดีอะงั้นเรากลับไปซ้ำเครื่องเดิมอู้แต่บักสามล้อก็ยังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันเหมือนจะหันหน้ามาทางนี้ว่ะเอามันมาทางนี้แล้วกระโดดก่อนโอ้ยกระโดดแบบ slow motion มันจะเอากูไหมเนี่ยเอาเพื่อนระวังด้วย สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว skin ป๊อกแป๊กคนงาม ในชื่อ skin ว่า แม่มดสมุทรสวยงามมากๆเลย แล้วก็มาในโหมด 82 เช่นเคย พร้อมฝาแฝดป๊อกแป๊กคนงาม มาดูกันสิว่าเราจะเป็นตัวปั่นที่ไม่ได้ปั่นอีกแล้วหรือไม่ เอ๋แต่ทำไมรอบนี้ตัวปั่นเยอะแท้ล่ะ งี้เราจะรอดจากฮันจอมโหดได้ไหม ถ้าพร้อมแล้วไปดูในเกมกันเลย มาตีล่ะสูง เกิดตรงนี้ เดี๋ยวรอฝาแฝดเราเคาะไม้เท้าก่อน ดูสิฮันเป็นตัวอะไร อุ๊ย มันจะอยู่ข้างหน้าเราตัวหนึ่งนะอีผีป่าหรือเปล่าเนี่ย หวังว่ามันจะไม่มาเช็คบนบ้านนะ งั้นเราปั่นไฟก่อนละกัน อุ๊ย เอ้า เพื่อนปั่นไฟแตก เดี๋ยวมันรู้นะว่าเราอยู่ตรงนี้ เอ้า ตัวข้างล่างอะ บักสามล้อนี่เอง มันไล่เพื่อนอยู่ข้างล่าง โอเค งั้นเราปั่นไฟต่อละกัน ขอสักตาเธอ ให้กูได้ปั่นไฟหน่อย อุ๊ย แต่หัวใจเต้นแรงว่ะ หันมันไล่เพื่อนอยู่ข้างล่างเราเลย อย่าเด้อ อย่าเด้อ มึงอย่าขึ้นมาข้างบนนะ เอ้าไอ้มันขึ้นมาข้างบนว่ะ กระโดดข้ามไปก่อน โอ๊ย เราพูดยังไม่ทันขาดคำเลย นักบวชหญิงก็โดนตีไปแล้ว เอามีคนสวนด้วย แต่เครื่องบนบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เอาไงดีอะงั้นเรากลับไปซ้ำเครื่องเดิม อู้แต่บักสามล้อก็ยังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันเหมือนจะหันหน้ามาทางนี้ว่ะเอามันมาทางนี้แล้วกระโดดก่อน โอ้ยกระโดดแบบ slow motion มันจะเอากูไหมเนี่ย เอาเพื่อนระวังด้วย ขอวิ่งจีก่อนอย่ามาตามกูนะ เอาแต่หัวใจหยุดเต้นว่ะโอ้มันไปตามเพื่อนแล้ว จุกมันให้ได้เด้อ แต่มันก็ยังอยู่ตรงนี้ เราอยากจะกลับไปซ้ำเครื่องอะ โอเค มันน่าจะเข้าไปในสุสานแล้วอ๋อมีเพื่อนปั่นเครื่องบนบ้านเสร็จพอดี งั้นเรามาซ้ำเครื่องข้างหน้านี้เลยละกัน แต่เมื่อกี้เห็นเงามันเหมือนจะเดินอ้อมมาทางนี้นั่นไงมาแล้ว เอามีปิดหน้าต่างด้วย แล้วก็เพิ่งเห็นเลย คนสวนโดนหิ้วไปซะแล้ว เอาแล้วก็มากูอีก กูจะได้ปั่นไฟไหมเนี่ย โอ้ย เอานักโทษอยู่ตรงนี้เหรอ เอาบักสามล้อมาเพื่อนลากมันไปทางอื่นก่อนล่อมันไปก่อน เอาอหย่างวะ มันกลับไปทางนู้นละ โอเค งั้นเรามาปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย เสร็จไปแล้ว2เครื่อง เดี๋ยวไปหาเครื่องอื่นปั่นก่อนนะ เจอเครื่องแล้ว ปั่นเครื่องนี้ไปเลยละกัน ฝาแฝดป๊อกแป๊กเราก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ยังไม่ได้เจอกันเลยเนี่ย เอ้าแล้วใครจะไปช่วยคนสวนน่ะ มีเพื่อนวิ่งเข้าไปแล้ว ช่วยกันให้ได้เด้อ ถ้าหันมันไม่รุมก็น่าจะไหวกันได้อยู่ มีนักบวชหญิงกำลังวิ่งไปช่วยอีกคน ช่วยกันได้แล้ว จุกมันเลยเพื่อน จุกมันเลย ดีนะตานี้เจอหันที่ไม่รุม เพราะส่วนมากกูเจอรุมตลอดเลย งั้นตานี้เราก็ปั่นไฟชิวๆไปเลยสิคะ เอ้าแล้วบักสามล้อมันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย อย่าบอกนะมันตีใครไม่ได้เลย อ๋อมันอยู่สุสาน อ้าวคนสวนโดนตีล้มไปอีกแล้ว ทำไงอ่ะ อ๋อแต่มีเพื่อนช่วยได้อยู่ โอเคเลย จุกมันเลยเพื่อน จุกมันเลย เครื่องเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เอาแต่เดี๋ยวอีผีปลามาตรงนี้ว่ะ โอ้แต่มันไล่คนสวนต่อ คนสวนจะไหวไหมเนี่ยเครื่องเสร็จแล้ว งั้นเราซื้อของแป๊บ อ้าวโดนตีล้มไปอีก อีผีปลานี่มันเอาคนสวนสุดจริงว่ะ เราซื้อวิ่งเร็วแล้วก็ปืนไปเลยแล้วกัน เอาเดี๋ยวหัวใจเต้นแรงอ่ะ บักสามล้อมาแน่เลย เอาแต่หัวใจหยุดเต้นแล้ว มันน่าจะไปทางอื่นละ โอเค งั้นเราไปปั่นไฟต่อละกัน เหลือ4เครื่องแล้วไหนดูสิ เอ้ามันอยู่ตรงกลางหูแล้วมันไปรุมเหรอ ตอนแรกไม่รุมนะ ตอนนี้มันรุมแล้ว คนสวนจะรอดไหมเนี่ย แล้วหันมันอยู่ด้วยกัน2ตัวแบบนี้ ช่วยยากมากเลย กูคือตัวปั่น กูก็ต้องรีบปั่นไฟก่อน เรายังไปช่วยไม่ได้นะเพื่อน อ้าวคนสวนนั่งเก้าอี้ตรงนี้เลย เอาไงดี อ๋อ เห็นเงาเพื่อนวิ่งไปช่วยแล้ว ช่วยกันให้ได้เด้อแต่เห็นอีปีปลามันกำลังเข้าไปนะ โดนรุมอีกแน่ๆเลย นั่นไง โดนตีล้มไปแล้ว ลาก่อนนะคนสวน เราก็มีปืนนะ แต่คงจะวิ่งไปยิงให้ไม่ทัน เดี๋ยวนะ เกตอยู่ตรงนี้เลย มันไล่เพื่อนมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้หัวใจเต้นแรงมาก แม่มดมานี่เดี๋ยวเราหิวให้ แต่หัวใจหยุดเต้นแล้ว มันน่าจะไล่เพื่อนไปทางอื่น โอ้อยู่ตรงนู้น โอเค หวังว่าเพื่อนจะจู้กันได้นะ เครื่องก็เหลือ2เครื่องแล้ว อ้าวฝาแฝดป๊อกแป๊กเราโดนตี โดนอีผีปลาซะด้วยสิ จะไหวไหมเนี่ย แล้วเพื่อนก็มารักษากันอยู่ตรงนี้หลายคนเลย อ๋อแต่มีนักโทษปั่นเครื่องอยู่ อ้าวทนายโดนตีล้มไปแล้ว งั้นเดี๋ยวรักษาเพื่อนเสร็จ เรารีบไปปั่นไฟก่อนละกัน โอเคเสร็จแล้ว ฝาแฝดเราบอกว่ามีเครื่องใกล้จะเสร็จแล้วอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เรากำลังไปแล้วเพื่อน จุกมันให้ได้นะ อ้าวไล่กันอยู่ตรงนี้เหรอ อดทนไว้นะ เครื่องก็น่าจะทันอยู่ เอ้า อีผีปลาล้อมน้ำเครื่องนี้ว่ะ อีผีปลานี่มันเล่นเป็นนะเนี่ย งั้นรอให้น้ำมันหายก่อน ค่อยเข้าไปปั่นเครื่องละกัน เอ้า บักสามล้อยืนนิ่งเหรอ แบบนี้ก็สนุกสิ เหลือหันอยู่ตัวเดียว ฮิฮิ นี่แหละคือการเล่นที่กูรอคอย ปอกแปกตัวปั่นที่ได้ปั่นสักที ว้าว เครื่องก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ทนายก็มีเพื่อนไปคอยช่วยอยู่ โอเคเลย เหลือเครื่องสุดท้ายเพื่อนปั่นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปปั่นช่วยเพื่อนดีกว่า ทนายล่ะ ใครช่วย อ๋อช่วยแล้ว เฮ้ยเพื่อนเตรียมเครื่องพอดีเลย เอ้า เมื่อกี้เห็นบักสามล้อกลับมาแล้วนี่ว่ากำลังไล่เพื่อนอยู่โอ้ยรุมอีกหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงว่าแล้วจุดเครื่องเลยโอเค ขอให้เพื่อนรอดกันได้นะ เรากำลังรีบเปิดประตูให้อยู่ ได้ 20%แล้ว ตามเรามาเพื่อนตามเรามา มีนักโทษมาแล้ว อ้าว ฮันยอมแพ้เฉยเลย